ทุกคน มื้อนี้ Sao Udon สิพามากินขนมจีนค่ะ มื้อนี้เฮ็ดขนมจีนน้ำยาป่าค่ะ มื้อนี้เราสิมีถั่วงอกผักหลายบักคักนะคะ ถั่ว กะหล่ำต้นหอม ขาดบ่ได้ก็คือขนมจีน Sao Udon นะคะ นี่สั่งซื้อ Sao Udon คนไกลบ้าน Facebook Page นะคะ แล้วก็จะมีไลน์สามารถแอดไลน์ได้เลยเด้อ นี่นะคะ3ห่อ100 บาทนะคะเดี๋ยวหนูต้มน้ำมาเรียบร้อยแล้วหนูก็แช่ไว้ประมาณสัก5 นาทีเนาะเดี๋ยวหนูสิ เอาเพิ่นลงไปลวก นี่นะคะต้มประมาณ4 นาทีแป๊บเดียวก็เสร็จค่ะ เสร็จแล้วหนูก็สิมาเบิ่งเด้อน้ำยาขนมจีนเฮ็ดฮ้อนๆอยู่เนี่ยยังฮ้อนอยู่เบิ่งที่ล่ะ มันลงเข้าไป คอนอยู่ตารางไหมทุกคนเบิ่งที่ล่ะ นี่ แบบฮ้อนๆน้ำยาข้นๆนี่ใส่ขิง ตำแบบบ่แหลกแห้งนะคะ ขิง กระส่ายมีหอมบักพริกหน่วยพุ่นนะใบมะกรูดเอาแบบข้นๆเลยมื้อนี้ อ่ะเดี๋ยวเข้าไปเจอกันค่ะเดี๋ยวต้มขนมจีนแป๊บนึงสัก4 นาทีเนาะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน Sao Udon เพิ่งต้มเสร็จเมื่อกี้เนาะ4 นาทีแต่ว่าเส้นเขายังไม่ได้จับกันนะคะนี่เส้นก็จะเป็นใสๆแบบเหนียวๆนะคะเส้นใสแห้งขาวแห้งนะคะ เสร็จแล้ว แบบต้มใหม่ๆนี่คือยังแบบร้อนๆอยู่นะคะเส้นสด แล้วกะนี่คือน้ำเดี๋ยวหนูสิเอาลงโรยเลยเด้อ แต่ว่าบางที่ถ้าจะให้มันเหนียวๆแห้งอะก็ต้องแบบว่าแบบจับเส้นมันก่อนแล้วให้เขาแช่ไว้สักประมาณ10 นาทีจังซี้แต่หนูสิกินเลยเพราะว่าหนูหิว <laughs> หิวเด้อู้น้ำมันแหมมันจะแซ่บคักพู้นน่ะโอ้เครื่องหลายๆเนาะทุกคน โอ้ย สุดยอดครับ มีบักพริกตอนนำ ของมัก Sao Udon นี่ข้าวปุ้นเนี่ย โอ้พู้นน่ะ ป๊าดกินมื้อนี้ กินมื้อนี้สิใส่คนบ่ล่ะคะหวัดดี เสร็จแล้วหนูสิเอา ผักลงได้บาดเนี่ย ถั่วงอกทุกคน ถั่วงอกบักถั่วกะหล่ำบักของเข้ากันเลยป๊าด หนูก็สิกินหมด ว้า เบิ่งติล่ะโอเคค่ะเดี๋ยวไปกินกันเลยค่ะจะแซ่บแฮง สวัสดีค่ะทุกคนเจอแล้วค่ะ Sao Udon คนไกลบ้านค่ะเป็นยังไงคะทุกคนค่ะมืดบ่ แต่ว่ามื้อนี้อากาศก็บ่ค่อยมืดปานใดในมื้อเช้าฝนตกแห้งว่าค่ะแต่ว่าบ้านหนูคือเป็นมืดๆเถอะเนาะมืดบ่ฮึอะ มืดบ่มืดกะเบิ่งกันไปเนาะหนูก็ว่ามันแจ้งอยู่นะคะ อันนี้นะคะเป็นขนมจีนนะคะขนมจีนน้ำยาป่า เบิ่งนี่ล่ะหนูคือสิกินหมด หนูหิวข้าวหนูยังบ่ได้กินข้าวตั้งแต่มื้อเช้านะคะเบิ่งน้ำเขา แดงจึ้งคืงอยู่พี่น้องเบิ่งติล่ะ โอ้ย ตาแซ่บแห้งนะคะเบิ่งติล่ะ ซดน้ำก่อน อันนี้คือข้าวเที่ยงนะคะแล้วก็ข้าวแลง นัวอันนี้เป็นเวลาบ่าย 3นะคะ เบิ่งเอาโลด ผัก ผักหลายแฮง กะละมังก็เต็มเลย ต้องเน้นๆผักเลย เมื่อกี้ไปสโตร์มา ว่าสิไปเปิดธนาคาร ถ้าสิไปเปลี่ยนธนาคารใหม่ว่าซั่น ธนาคารผันอันบอกว่า เฮ็ดเอาออนไลน์ว่าซั่น เปิดบัญชีเองออนไลน์พะนะ หนูก็เลยเอา อิหยังวะ ก็เลยต้องกลับมา มาเปิดบัญชีเอง ยังบ่ได้เปิดอยู่ เดี๋ยวขอกินข้าวก่อน หิว นี่นะคะ เส้นเหนียวๆนุ่มๆ ใครอยากสั่งกะ สนใจกะสั่งได้เด้อ สามห่อ 100 บาทนะคะ สาวอุดรมีก๋วยจั๊บนำเด้อทุกคน ผู้ใดที่เคยกินแล้วเพิ่นก็กลับมาซื้ออีกเด้ เพราะว่ามันแซ่บเลย <laughs> คือนอนอยู่เนี่ยบ่ ยามหนูเหงาหนูก็มานะคะ ถ้าหนูบ่เหงาหนูก็บ่มา อ่ะ กินเลยแล้วกัน มันทั่วไหมคะ แบบว่าหน้าเข้ากันแฮงเนาะ อันนี้คือต้นหอมนะคะ ต้นหอมมีส่ำนี้ละกำหนึ่ง ของแพงแฮง บ่อยากจะพาก จักหน่อยสิได้ย่างเอาละ นี่คือบักพริกนะคะ จักหน่อยสิได้ย่างเอาละ เพราะน้ำมันแพง แพงหลาย อีหยังก็แพง อันนี้มันเงินไทย 60 บาทนี่ กำนี่ สงสัยต้องไปซื้อขี้ดินปลูกเอาละ กินเลยนะคะ ใบมะกรูด แซ่บ ของมักเนาะ ก็เลยแซ่บ หมกถั่ว เข้ากันแฮงค่ะ ข้าวปุ้น จ้ะ สาวอุดรตำแบบ อันนี้ตำเอาได้ บ่ได้เอาเครื่องปั่นค่ะ ตำเอา ก็เลยยังมีตอนพริกจักหน่อย ยำเอา ยำเอาแล้วมันก็แซ่บ ลูกโดด เผ็ดเด้เนี่ย ต้องกินครึ่งหนึ่ง กินอีหยังยามหิวเนี่ยมันสิแซ่บแฮงเลยค่ะทุกคน แซ่บแบบสองเท่าสามเท่าเลยอะ ผู้ใดเห็นหม้อสาวอุดรเนี่ย เราสิไปเอาหม้อมาโชว์ นี่คือหม้อ สั่งมาเฮ็ดแจ่วฮ้อน มาฮอดมื้อวาน ที่สำคัญหลักนะ สั่งหม้อ บาดนี้ ถ้าน้ำหนักบ่ถึงน่ะ มันสิได้เสียค่าส่งแพง ก็เลยสั่งปลาหมึกมานำ 4 โล รวมกันเลยเป็น 6 โล คันต่ำ 5 โลนะ มันสิได้ราคาถูก ส่ง 3 มื้อฮอด บัดนี้ มื้อวานมา ซื้อผักบุ้งมาเด้อ เพิ่นสิมาเฮ็ดแจ่วฮ้อนอะนะ ว่า โอ๊ย ใกล้ฮอดแล้วว่าซั่น ซื้อแจ่วฮ้อน เอ้ย บ่แม่น ซื้อผักบุ้งมา มาเฮ็ดแจ่วฮ้อน มาเห็นกล่องหน้าบ้าน โอ้ย ดีใจ สิเฮ็ด สิได้กินแล้ว เปิดออกมา โอ้ย หม้อข่อย อวสานหม้อแจ่วฮ้อนครับ บัดนี้ปลาหมึก 4 โล หม้อ 2 โล เสียสิ่งที่เสีย จะว่าปลาหมึกอะ หนูสั่งมาหนูบ่ได้อยากหรอก หนูเที่ยวไป ทอดไปวัด เพิ่นมีบุญกฐินแถวบ้านนะ วันอาทิตย์ ก็เลยสิไปให้พี่เพิ่นทอดไปวัด สั่งมารวมกับน้ำหนักซื่อๆ บ่รู้ว่าสิสั่งหยัง หนูเลย โอ้ เพิ่นสิมีงานวัด หนูเลยสั่งปลาหมึกมาทอดไปวัดดีกว่า เห็นบ่ สิน้ำหนักมันสิได้พอๆ แซ่บนะ กินยามใดก็แซ่บ มันข้าวปุ้นน่ะ สาวอุดรบอกไปว่านี่น้ำยาปลาทูเด้นี่สองโต บ่แม่นปลานิล อันนี้คือน้ำยาปลาทู เนื้อก็เลยบ่ค่อยฟูจักหน่อย ถ้าน้ำยาปลานิลนะ น้ำมันสิฟู เนื้อมันสิฟูเนาะค่ะ ค่ะ ปีนี้บ่ได้กลับบ้านเลย ปกติ ปกติอันวันขอบคุณพระเจ้าอะค่ะ อยู่นี่นะ Thanksgiving เรียบร้อยประมาณ 2 มื้อ สาวอุดรก็บินเมือเฮือนเลยทุกปี เมือหาอีแม่ พาลาวไปเที่ยวงานทุ่ง บาดนี้อ้ายเจมส์ก็สิกลับหลังคริสต์มาสนะ เกือบทุกปีเนาะ ประมาณทุกๆปี ที่ผ่านมาหลายปีเฮ็ดเป็นประจำ เพราะว่านางก็สิฉลองกับครอบครัวนางคริสต์มาสเสร็จ หนูไปฉลอง Thanksgiving อยู่นี่กับครอบครัวนาง แล้วก็ไปฉลองปีใหม่พุ้นกับหมู่กับครอบครัวหนู บัดนี้ ปีนี้ไอ้จือว่า ปีนี้จะเป็นปีแรกเนาะที่เจ้าอยู่คริสต์มาสพุ่นล่ะ ในรอบเวลาหลายปี ปกติเนี่ยขอบคุณพระเจ้าเสีย2 มื้อหนูบินเลยเด้ สิเห็นหนูอยู่เมืองไทยสอดทุกปีเลย
Don't worry about it. I can talk to her.
แซ่บทุกคนมึงนี่แหละ ถาดเป็นไงนึงหนูกินมาเลย
It's all right. All right.
เครื่องหลายครับ
I meant to do it. As soon as I get home, I gotta go. I gotta get you.
ฮะ
Yeah.
ก้างปลาทูค่ะ เกือบคาคอ โอ้ยเผ็ด
You gotta go home too. Can't have anymore.
น้องผู้โยนเนี่ยเผ็ดด้วยค่ะ ร้านนี้ ไม่ได้ มีหมักลิ้นใหม่กับ ผักกระเดา น้ำมันนา Sao Udon สิ ไปซื้อลาบมาเฮ็ดสู่กิน เออไม่กินสู่เบิงตัวไม่เฮ็ดสู่กิน ครับ ผักหวานแห้ง
And then I think okay.
นี่จะค่ะทุกคนจะบอกกันอ๋อความ เริ่มกินกัน แต่ว่า สิเริ่มกินนี่แหละเยอะ แล้วจะตอนพัก เขาเช้าเดี๋ยวที่ล่าได้ปะ <laughs> ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามครึ่งกันหรือบ่ายสี่ นะคะ คลิปหน้าสาวอุดรสิมาใหม่ ทุกคนต้องไหปลาร้าหนูบ่ จริงแล้วหนูเป็นคนไม่ไหปลาร้าแต่ไหนแล้วล่ะ หนูน้ำหนัก50ก่อนหน้านี้ เปิดบ้านปีที่แล้วเนาะน้ำหนัก53ตอนนี้น้ำหนักอยู่ประมาณ50นะคะ50 50เอ้ย50 49ขึ้นขึ้นลงลง แต่ว่าหนูเป็นคนมีไหปลาร้าอยู่แล้วถ้าเห็นช่วงนี้หนูสิเห็นสิว่าหนูเป็นคนผอม แต่ปกติถ้าหนูใส่เสื้อมีคอทุกคนจะบ่รู้ว่าหนูเป็นคนผอม หน้าหนูตอบเพราะว่าหนูไปฉีดโบท็อกซ์มานะคะบ่มีอีหยังหลายหนูบ่ได้จ่อยไปหลายกว่านั้นค่ะน้ำหนักลงแค่2โลบ่ได้ลงไปหลายกว่านั้นค่ะทุกคนบ่ต้องเป็นห่วงหนูเด้อ หนูยังสุขภาพแข็งแรงดีค่ะ บางมื้อหน้าหนูอะนอนบ่ได้นอนบ่อิ่มนะพักผ่อนบ่พอ บางทีมันนอนบ่หลับมันก็การแต่งหน้ามันก็สิเฮ็ดหน้าให้เราแบบหน้าแห้งๆอะเนาะแต่งหน้าแล้วหน้ามันบ่ฉ่ำอะนะคะหน้าบ่ฉ่ำมันก็เลยเหมือนเราแบบโทรมๆแหน่อิหยังจั่งซี้เนาะพักผ่อนบ่เพียงพอ โอเคค่ะนั่นล่ะมีคนบอกว่าสาวอุดรคือผอมแท้สบายดีบ่หนูสบายดีค่ะขอบคุณที่เป็นห่วงนะคะทุกอย่างเหมือนเดิมน้ำหนักลดลงที่2กิโลนะคะ เพราะว่าหนูบ่ค่อยกินข้าวแลงหนูอดอาหารแลง แต่ว่าทุกอย่างหนูก็กินคือปกตินะคะก็คือ ถ้าเราบ่กินข้าวแลงเนี่ยน้ำหนักมันก็จะลงเพราะว่าก่อนนอนมันท้องว่างอะเนาะโอเคค่ะ สาวอุดรลาไปแล้วขอบคุณทุกคนนะคะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ